ตั้งเกล็ด ตรงตีนนะคะ เอาตีนเป็นตัวตั้งนะคะ ว่ามันจะพอดีบอนะคะเพราะคือจะเป็นลายในตัวของมันแล้ว นะคะเราก็จะสอด
สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้สรรหามาฝากสิพาพี่น้องมาตำหูกค่ะ มาเบิ่งวิธีตำหูกไหมมัดหมี่นะคะ มาเบิ่งกันเลยจ้า
หลังจากที่แกะไม้ขนัดไม้กล้วยแล้วนะคะ พี่น้อง เริ่มตำแล้วจ้า แล้วก็เอ่อแกะแกะไม้ขนัดไม้กล้วยแล้วก็หวีนะคะ แต่ แผ่นผ้าออกเริ่มแรกมันก็จะประมาณนี้นะคะ ยัง ผ้าบ่ทันได้งาม ยังบ่ทันได้เข้าเนื้อผ้าแผ่นผ้าอยู่ อันนี้ก็จะเป็นอันตัวที่เราสืบเราต่อนี่พี่น้อง เพิ่นก็จะเอาออกที่แรกเพิ่นก็จะเอาไม้อีตัวนี้ มาตำขันไว้นะคะเอาเส้นด้าย ขันไว้ แล้วก็ดึงจัดความเข่งความยาน เส้นใดมันยานก็ดึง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 ไม้อีตัวนี้ก็จะเป็นตัวรัดไว้นะคะ ก็สิเฮ็ดให้มันเสมอกันมาเรื่อยๆนะคะ เส้นเข่งเส้นยานจากการที่เราค้นบางเทื่อมันก็บ่ เสมอนะ เริ่มตำแล้วแต่บ่ทันได้สวยนะคะ ไม้ตัวนี้เราก็ต่อเรียบร้อย ใส่ไม้เรียบร้อย เหยียบขึ้นลงได้ นะคะ ขั้นตอนการตำหูกเอาหัวหูกออกมือแรกนะคะ มือนี้
ตอนนี้สรรหามาฝากกะตำหูกหมี่ได้จากประมาณนึงแล้วนะคะพี่น้อง เป็นหมี่ลาย สี่มุมเมืองค่ะ สี่มุมเมือง มัดเองนะคะ ค้นหมี่เองแล้วก็มัดเอง เป็นเกล็ดสีขาว เอ่อ พื้นสี สีม่วงดอกรักเนาะ ที่สรรหามาฝากเคยปั้นหลอดให้พี่น้องเบิ่งคราวคลิปก่อนนะคะ คลิปก่อนๆเนาะ วันนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีตำหมี่ค่ะ
เราก็มาเบิ่งวิธีตำหูกนะคะ หูก เอ่อ ลายสี่มุมเมืองนะคะมื้อนี้ เป็นผืนแรกแหกหมานของเครือนี้นะคะ นี่คือหลอดที่เราปั้นไว้แล้วพี่น้อง สรรหามาฝากก็ตำไปแน่แล้วนะคะ แต่ว่าบ่มีคนถ่ายให้เนาะ อุปกรณ์การตำก็มี กระสวย นะคะ กระสวยเพื่อสำหรับสอด
สำหรับสอดในกระสวยก็จะมีเอ่อไม้ ไม้ไล่กระสวยนะคะ เฮ็ดจากไม้ไผ่ก็ได้หรือว่าเฮ็ดจากทางบักพร้าวก็ได้นะคะก้านบักพร้าวทางบักพร้าว ตัดให้มันพอดีกับ ในกระสวยมันจะมีหูน้อยๆอยู่เนี่ยพี่น้อง ไม่ทราบว่าเห็นไหมเพราะว่าค่ำแล้วเห็นรูไหมค่ะนี่แหละรู รูของกระสวยทั้งสองทางนะคะ เขาก็หยิบ หลอดนี่เลี้ยงหลอดมาเลยพี่น้องมันจะเลี้ยงหลอดเขาตำเขาจะเอาหลอดที่เขาปั่นหลอดสุดท้ายนะคะออกมาตำก่อนเนาะ มันจะเลี้ยงมาเป็นแบบนี้นะคะเลี้ยงแบบนี้แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหลอดนี้ ต่อไปก็จะเป็นหลอดนี้นะคะมันจะเลี้ยงลำดับไว้อยู่พี่น้องเหมือนกิ๊กซอเนาะ ค่ะ เราก็มาใส่วิธีใส่นะคะ วิธีใส่เขาก็ใส่หลอดนี่เลยพี่น้อง เอาไม้สอดใส่หลอดเพราะว่าในหลอดมันจะมี หู มันจะมีหูในหลอดนี่มันจะมีหูอยู่กลางเนาะจากนั้น จากนั้นเราก็ จากนั้นเราก็ดึง พอเราเอาหลอดมาใส่เอาออดเอาเอาหลอดออกมานะคะ เราก็จะมาใส่ ใส่ไม้แล้วเนาะ เราก็จะมาทำ สนด้ายนี่นะคะ สอดใส่กับหูกระสวยอยู่หลายข้างนะคะ ในรูกระสวยมันจะมีหูอยู่ข้างๆหูนี่นะคะ รูนี้ นี่ ก็เห็นอยู่ใช่ไหมคะ ก็ สอดใส่เลยจ้า สอดใส่มันจะออกมาอย่างนี้ จะเป็นส่วนออกมาเขาก็ดึงออกมา หลังจากนั้นก็จะ เอาเอาหลอดที่เขาใส่ไม้แล้ว จับกดใส่ในหูนะคะมันก็จะอยู่ หลอดก็จะหมุน หลอดก็จะหมุนเขาสาวออก อย่างนี้ ค่ะแล้วเขาก็จะเอาไปสอด อันนี้ยังไม่ใช้เราก็เก็บไว้ก่อน ใส่ การตำจะต้องสอดทั้งหัวก่อนนะคะ สอด สอดทั้งหัวสิ่นทุกครั้ง อันนี้ก็คือหัวสิ่นนะคะพี่น้อง หัวสิ่นจะอยู่แล้วแต่ผู้ถนัดเนาะว่าจะเอาตอนตำจะเอาหัวไว้ทางใดนะคะสรรหามาฝากก็เอาไว้ทางนี้ ค่ะ ก่อนที่สอดกระสวยเพื่อนก็เอ่อให้ซาวซาวซาวเส้นไหมออกนะก่อนนะคะ ซาวเส้น มีนี่
นี่คือเส้นหมี่นะคะ เส้นไหมหมี่ เส้นไหมมัดหมี่นะคะ มันจะเป็นลักษณะที่เพิ่นมัดไว้ มันก็จะก็คือจะเป็นลายในตัวของมันแล้วนะคะ เราก็จะสอด พอเราเหยียบ เราก็จะสอด สอดอย่างนี้นะคะ
กระสวยก็สิเป็นตัวนำเส้นไหมเข้าไปในเครือหูกนะคะ
พอเราสอดผ่านมาแล้ว สอดผ่านผืน ผืนผ้าผืนหูกแล้วนะคะ ผืนทั้งกว้างแล้วนี่ เราก็จะมาวัด วัดมีนะคะ วัดมี เอาทั้งตีนเป็นเกณฑ์ เราก็มาแทกแบบนี้ก่อน พอเราสอดมาแล้วเนาะพี่น้อง การที่สิเราตั้ง ตั้งอยู่เกตใดก็ได้ก่อนนะคะ อันนี้คือเริ่มเกตใหม่นะคะนี่ เริ่มเกตใหม่ เกตเก่ามันคือเกตนี้ เกตนี้นะคะ เกตนี้ ได้บ่
เดี๋ยว ๆ อืม
บ่รู้ว่าเห็นบ่ดอก เกตเก่ามันคือเกตนี้นะคะ เกตที่ เกตที่เฮาสิสอด สอดมาใหม่นี่มันจะขึ้นเกตใหม่เนาะ เอิ้นเกต นี่ นี่ เกตนี้คือเกตใหม่นะคะ เริ่มมาใหม่ เกตนี้มีสี่สอด ทุกเกตจะมีสี่สอด เพราะว่ามีหัวนี้เป็นเกตสี่สอดนะคะ อันนี้คือสอดที่แรก สอดที่แรกขึ้นเกตใหม่ เขาก็สิเอามาประมาณเลื่อมๆกัน เพราะว่า เอ่อ ลายมันจะไปอย่างสี่ก่อนนะคะ ลายมันจะไปเหมือนแบบนี้ เหมือนแบบนี้ค่ะ มันยัง มันยังบ่เบิดลายมันนะคะ มันยังบ่ทันได้งอคืน ที่นี่ เขาก็มาตั้ง มาตั้งเกตตรงตีนนะคะ เอาตีนเป็นตัวตั้งนะคะ ว่ามันจะพอดีบอนะคะ เกตพอดีบอ เขาจะตั้งไว้แบบนี้นะคะ อันนี้คือเกตที่สองนะคะ อันนี้คือเส้นที่สองของเกตนี่ค่ะ มันจะไปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว นี่เขาจะตั้งประมาณนี้นะคะ ให้มันเลื่อมๆกันไว้นะคะ อันที่จะมาเป็นเกตใหม่ มันก็เลื่อมๆแล้วเขาก็มาเบิ่งเกต เกต ไอ้อีตัวนี้ ทั้งเบิดของเกต แต่ว่าเขาต้องเบิ่งเกตนี้ก่อนหมู่ แล้วเขาก็มาเบิ่งเกตพวกนี้ว่ามันเข้า มันเข้าหมู่มันบ่นะคะ สมมติว่าเกตนี้ มันเคยจะมาเทิร์นอีตัวนี้ ก็ต้องให้มันเทิร์นอยู่ใน พอดีของมันนะคะ ถึงจะเลื่อมก็เป็นเลื่อม เลื่อมธรรมดาเนาะ เลื่อม มันก็จะมีเลื่อมๆกันบ้างนะคะ
มันจะ เข้าเกล็ดเบิดตลอดแนวของมันเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งก่อนนะคะแล้วก็แทกแทกตีนใส่ตีนแทกเอาแทกทั้งนี้บ่ได้นะคะแทกทั้งหัวบ่ได้เราต้องมาแทกทั้งตีนมันถึงจะถือว่า มันสิได้แม่นยำ กว่านะคะ แล้วเราก็ตำเข้า สิ ต่อไปก็เป็นเกล็ดที่สองโอ้เส้นที่สอง ต่อไปก็เป็นเส้นที่สองเห็นบ่มันคำเลย นี่นี่พี่น้องเห็นบ่เส้นที่สองมันจะมาประกบกันนะเห็นไหม มันจะตรงกันพอดีตามที่เรามัดไว้อันนี้คือเส้นที่สอง ถ้าเขาตั้งเกล็ดหนึ่งเป็นเส้นแรกเกล็ดที่สองเขาก็บ่จำเป็นต้องตั้งเกล็ดที่สามก็บ่จำเป็นต้องตั้งก็สิตั้งประมาณ เกล็ดเกล็ดละ เส้นแรกของเกล็ดนะคะ อันนี้คือคือเส้นที่สาม เส้นที่สามมันก็จะสอดกลับมาอีก อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เหลือของของไหมนะคะที่เขา ค้นเกินไว้เนาะเพื่อจะ ปรับ ปรับลายให้มันพอดีบ่ได้เฮ็ดไว้ตายตัวนะคะตัวนี้ไหมส่วนที่เหลือมันจะไว้ถ้า ปรับความพอดีอ่ะพอดีนะคะพี่น้อง นี่เห็นปะ อันนี้คือเส้นที่สามนะคะ เส้นที่สามถ้าเส้นนี้พอดีถ้าเขาค้นมีดีเส้นพวกนี้มันก็จะพอดีเขาก็จะบ่ได้เบิ่งหลายนะคะเขาจะเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์เป็นเกณฑ์ตัวหลัก ค่ะ ต่ำ ต่อไปก็จะเป็นเส้นที่สี่ ของเกล็ดนี้ เส้นที่สี่มันก็จะเข้ามาพอดี เห็นบ่พี่น้อง นี่คือเต็มเกล็ดแล้ว เต็มเกล็ดแล้วเราก็จะได้ย้ายเกล็ดใหม่นะคะ อันนี้เขาสิตั้งเกล็ดใหม่ด้วย เพราะว่ามันเต็มเต็มสี่สอดแล้ว เกล็ดใหม่ก็จะเขาก็สิวัดตาม ตามลายถ้าเขาตามเขาก็รู้เห็นไหมเขาก็สิตั้งใหม่อีกนะคะ ตั้งเกล็ดตั้งเกล็ดนี่ก็จะประมาณให้มันเลื่อมๆกันจังซ้ำนี่นะคะ แล้วเขาก็จะเหยียบรัดเลยถ้ามันพอดีเขาก็เหยียบ เหยียบไม้ เหยียบไม้เปลี่ยนเลย ถ้ามันอยู่อยู่ลักษณะนี้มันเอามาใกล้ๆหน่อย เห็นไหม ถ้ามันอยู่ลักษณะนี้ มันจะเป็นลายของมันเลยพี่น้องมันจะบ่เคลื่อนนะคะเพราะว่าเขาเหยียบรัดแล้วเหยียบตับไม้รัดรัดแล้วเขาเอื้นตับเนาะภาษาบ้านเขาเอื้นตับเหยียบตับไม้รัดรัดรัดไว้แล้วมันจะบ่นี่เขาก็ตำเลยบัดนี้เขาก็สามารถปล่อยมือได้ไม่ต้องจับ เส้นไหมทั้งนี้เขาก็เหยียบรัดแล้วเขาก็ตำเลยเลยเอามือมา จับพื้นตำได้เลยนะคะ เขาก็จะตำไปเรื่อยๆจนสุดลายของมันนะคะมันจะอวยเขาก็จะรู้เองว่ามันมันจะอวยขึ้นอวยลงซ้ำใดนะคะ นี่ ก็จะมีเยอะนะคะ ลายนี้เป็นลายสี่มุมเมืองนะคะ เป็นลายที่บ่โอบ ลายแบบ มีโบราณนะคะบ่โอบพื้นเกล็ดขาว เอิ้นว่าเกล็ดขาวนะคะ สี่มุมเมืองเนาะ นี่ก็คือ ลักษณะของเพิ่นนะคะ ลักษณะของลายสี่มุมเมือง มันจะมีดอกดอกทั้งสี่ทิศ ใต้เหนือ ออกตกประมาณนี้นะคะ มันจะมีทุกดอกเนาะ เป็นมีน้อยเนาะค่ะ เป็นมีน้อยนะคะ นี่ เป็นลายสี่มุมเมือง สำหรับคลิปนี้ก็สรรหามาฝากตำหูกของเครือนี่เป็น เอ่อ เป็น ตรงแรกนะคะ ตรงแรกแหกมัน คำแล้วพี่น้องไปถ่ายคลิปจะว่าคำ หกรกเหมือนเดิมนะคะ ลายสี่มุมเมือง ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะคะ พื้นแรกแหกมันลายสี่มุมเมือง สีม่วงดอกรักนะคะ สำหรับเส้นไหมเฮาย้อมสี สีม่วงดอกรัก ค่ะ ใส่เครือสีน้ำตาลแก่ มันก็จะออกกึ่มๆจักหน่อย สีนี้ เอ่อ สีนี้ ใส่ได้ แมทได้ทุกสีผิวนะคะ ได้ทุกสีผิว มันจะบ่โดดนะคะ ขาวก็นุ่งได้ ดำ สีแทนก็ใส่ได้ ค่ะ สี สีอมตะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาสีอื่นมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อาจจะมีสีแดงสีเขียว สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ ก็กล่าวคำว่าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ